วันนี้เรากำลังเดินทางไป ล่าชะโดไอไลน์นะครับ ที่ลำแชะ วันที่ สิบแปด กันยายน สองห้าหกสี่ คอยติดตามดูนะครับ ตอนนี้ ผ่านทะเลหมอกมาแล้ว หมอกจางๆ
เย้
ถึงสันเขื่อนลำแชะแล้วครับ
เดียวแค่ เลยนี่ก็ไปดูซะ
นี่ครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมดูกันนะครับเนี่ย
ดูซะเถอะ แล้วก็รับเงิน
หมอกหนาหมอกบาง
ตรงไหนตรงไหนมานี่นะ
โอเค
นะครับ
กินมา
หมอกเมฆตั้มดำหนา
บอกแล้วว่าตลาดสุรนคร
ถ่ายต้องลงน้ำพอดีเลย
ตลาดสุร
ครับ
ตลาด
เราถึงสันเขื่อนลำแซะแล้วครับลำแซะ
โดยโดยรถพุ่มพวง
นี่ครับดูนะครับข้างหน้าที่หมาย
สองร้อย
ชะโดเขื่อง
ที่ไปซื้อผักซื้ออะไรมาขายนี่นะ
โอ้ยังสวย
อันนี้ต้องบอกแบบนั้นนะ
ครับวิวงามครับท่านผู้ชม
ส่วนระดับประเทศนะครับเมื่อวานมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบห้าราย
ขึ้นหลายคันเนี่ย
รวมผู้ติดเชื้อในประเทศไทยหนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง
โอ้หน้ากากก็วิ่งมาดีแท้ๆ
อ่านี่นะครับหมายตกปลา
นี่นะครับระดับ
เดี๋ยว
ประเทศนะครับเด้อ
โอ้
รักษาหาย
มันมีลมแต่เช้าแท้
มีตัวเลขนะครับหนึ่ง ตัวเลขรวม
ทีมงานครับทีมงาน เอาหมาเห่าหมาเห่า เออ จะกลับแล้วอย่ามาเห่า
ใจเสียชื่อเด้อ
วันนี้ถ้าปลาไม่กัดถีบไตเรือตกน้ำ ไตบอกว่าไม่กัดถีบตกน้ำได้เลยวันนี้ <coughs> ไม่ใช่เป็นโควิดเด้อไอ้เฉย
ไอ้บุรีได้ดูเขาไปสิ
<laughs> กินนั่นน่ะหวานนี่แหละ ไอ้
โอ้ย
กัดนี่
ตีนกกันเลย
อืม
อุ้ยหามึงเอ้ย สวยงามครับไม้นี้ โอ้โหยอดครับ
นั่นดิคอแกไม่แดงๆกี่ เหมือนเลยนะกี่เลยมองดูมา ต้องมันกี่ลากเหยื่อผ่านมาน่ะ
ปลาป่า ตรงนี้กัดเขาบอกกัดดูเดือดมากครับ ลากไม่ละลาก เหนื่อยแล้วเงียบกันแล้วบัดนี้ นี่นะ ฟังเสียง อยู่ในป่าในแถวเลย ไม่มีลมนะไม่มีลมเลย โอกาสได้ตัวเยอะเลย หมายสวยมาก มีลมตัดเพื่อ เหยื่อจ่อยจำครับจ่อยจำ ตามอยู่ในป่านั่นแหละ เช้างัดแถวนี้แหละหลุดไปตัวหนึ่ง แต่ช่วงแต่บ่ายนี้ยังไม่ได้งัดเลย รู้สึกบ่ายนี้จะมีลม ถ้าเป็นบุญตาดูจะบาดนะ ไม่เอา บน